ปัญญาของมนุษย์นั้นเกิดขึ้นได้สามทางคือทางที่หนึ่งปัญญาที่เกิดจากการฟังการอา่านการจดจำทําบันทึกโดยศึกษาจากท่านผู้รู้ทั้งหลายเรียกว่าสุตตะมยะปัญญาจัดเป็นปัญญาประเภทรู้จำทางที่สอง ปัญญาที่เกิดจากการคิดการศึกษาโดยทำวิจัยการพินิษพิจารณาไตรตรองด้วยสติปัญญาของตนเรียกว่าจินตมยปัญญาจัดเป็นปัญญาประเภทรู้จริงทางที่สามปัญญาที่เกิดจากการทำสมาธิภาวนา ซึ่งเป็นปัญญาที่เกิดจากแสงสว่างภายในมาจากท่านผู้รู้ภายในเรียกว่าภาวนามยะปัญญาจัดเป็นปัญญาประเภทรูร้แจ้ง